ตอนนี้ค่ะเรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ในสปป.ลาวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินกีบลาวนั่นเอง จนมีคนลาวหลายๆคนนะคะออกมาแสดงความคิดเห็น บอกว่าแบบนี้ก็เรียกว่าถือว่าเป็นจุดจบอวสานของเงินกีบไปเรียบร้อยแล้วแหละทำแบบนี้ขนาดคนลาวเองยังไม่มีใครรับได้เลยโดยเรียกว่าเป็นประเด็นดังในสื่อโซเชียลเลยนะคะหลังจากธนาคารแห่งสปป.ลาวได้ออกมาประกาศค่ะว่ามีคำเตือนเกี่ยวกับการใช้เงินกีบของสปป.ลาวให้มีการนำไปใช้อย่างถูกต้อง แล้วก็ในสื่อลาวนะบอกว่าแปลกจริงๆ ทำไมถึงบังคับให้คนลาวเนี่ยใช้เงินกีบ เก็บเงินกีบ แต่สำหรับชนชั้นปกครองแล้วก็ผู้นำเนี่ยเก็บเป็นเงินบาท เก็บกันเป็นเงินดอลลาร์บ้างล่ะ สรุปสุดท้ายปัญหาก็ยังคงแก้ไม่ได้เหมือนเดิม บางคนก็บอกว่าโอ้โหลาวนี่เพิ่งจะตื่นตัวเหรอเนี่ย ในประเทศอื่นเขาตื่นตัวมาตั้งนานและมีหน้าล่ะชอบมาอิจฉาคนอื่น โชคดีของสปป.ลาวนะเนี่ย คนลาวบางคนก็มาแซะกันเองนะ บอกว่าตอนนี้คนลาวเรามาใช้เงินเรียวของเขมรดีกว่า เพราะว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน ตอนนี้เมืองไทยไม่ได้บ้านพี่เมืองน้องแล้ว จะไปใช้เงินบาทเดี๋ยวก็โดนหาว่าขายชาติอีก บางคนก็บอกว่าต้องไปใช้เงินดองร่วมกับเวียดนามสิ น่าจะดีกว่า เพราะว่าเวียดนามเขามีเศรษฐกิจใหญ่พอๆกับไทยนะ แล้วอนาคตเนี่ยน่าจะไปได้ดีกว่าด้วยซ้ำบางคนก็บอกนะบอกว่าไปใช้เงินเขมรเนี่ยเหรอ ขนาดเขมรประเทศตัวเองยังไม่รับเงินเรียวเลย แล้วจะไปใช้เงินของเขมรได้ยังไง คนลาวบางคนค่ะก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในสปป.ลาวตอนนี้ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง คิดว่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้นแบบอัตโนมัติเลยแหละ แล้วก็จะมีคนสรรเสริญ ตอนนี้ต่างชาติเขาช่วยเหลือฟรี แต่ก็มีไม่มากนัก ตอนนี้ประชาชนคนลาวแทบจะอยู่กันอย่างไม่ค่อยมีความสุขแล้วล่ะ บางคนก็บอกว่าเชื่อว่าถ้าเกิดเอาเงินเศรษฐีลาวมานับ อาจจะมีระดับล้านล้านเลยนะ แล้วก็หลายคนด้วยสิ โดยเฉพาะฝ่ายชนชั้นปกครองของสปป.ลาว บางคนก็บอกว่าตอนนี้ลาวไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเลย ขอแค่ผู้นำมีความจริงใจกับประชาชนก็พอ ปกครองและบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพียงเท่านั้นประเทศก็เจริญแล้ว บางคนก็บอกว่าอยู่ที่ผู้นำของลาวนี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่การปกครองเลย ถ้าเกิดทำไม่ดีแล้วก็มัวแต่โกงกินกันก็ไม่มีทางเจริญอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าแน่นอนที่สุด แล้วก็ชัวร์ที่สุด ก็คือตอนนี้ค่าเงินกีบ เรียกว่าไร้ค่าแล้วอย่างแน่นอน รอดูอัตราเงินเฟ้อในอนาคตเถอะว่าเงินกีบลาวนั้นจะพุ่งไปเท่าไหร่ คนลาวบางคนนะบอกว่าแปลกจริงๆ รัฐลาวบังคับให้คนใช้เงินกีบ แต่ภาครัฐจิสะสมแต่เงินบาทเท่านั้นแหละ รัฐลาวสะสมสกุลเงินบาท สะสมสกุลเงินต่างประเทศ แต่ว่าผลิตเงินกีบให้คนลาวใช้ คนลาวก็คิดว่าดีใจหรอที่จะได้ใช้เงินกีบ ไม่รู้สินะ ตอนนี้ผู้นำแต่ละประเทศสะสมเงินบาท สะสมเงินตราต่างประเทศ แล้วก็กำหนดเรทแลกเปลี่ยนสกุลเงินเอง แต่ว่ารัฐลาวนี่สิ ทุกๆอย่างรัฐเป็นผู้ควบคุมหมดเลย สุดท้ายประชาชนลาวต้องมาใช้เงินกีบ ซึ่งเป็นเงินที่ไม่สามารถนำไปใช้ในประเทศอื่นๆได้ และสุดท้ายคอยดูเถอะเศรษฐกิจจะต้องล่มสลายอย่างแน่นอน เพราะว่าค่าเงินกีบเป็นสกุลเงินที่ไม่มีชาติไหนต้องการเลยบางคนนะคะก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าตอนนี้แบงก์ลาวทำทีออกมาบอกว่าปรับปรุงธนบัตรใหม่ แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว พวกเขาน่าจะแอบพิมพ์เงินเพิ่มเนียนๆมากกว่า กลายเป็นซิมบับเวโมเดลไปแล้วแหละบางคนก็บอกว่ามีประเทศเดียวในโลกหรือเปล่า ที่จะต้องออกมาสอนวิธีการใช้เงิน จริงๆที่อื่นเนี่ยยังไม่ต้องสอนใช้เงินแบบนี้เลย ผู้บริหารประเทศจริงๆเรื่องธรรมดาที่ควรจะรู้กลับไม่รู้ แล้วก็หาวิธีแก้ไขเองเหมือนกับเด็กน้อย บางคนก็บอกว่าค่ากระดาษที่นำมาพิมพ์เงินกีบน่าจะแพงกว่าค่าเงินอีกมั้ง จะคุ้มไหมกับการที่พิมพ์เงินน้อย แต่ว่าใส่ตัวเลขเยอะจนตาลาย ต่อไปคงจะต้องมีจุดทศนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน บางคนก็บอกว่าความจริงคือตอนนี้ในสปป.ลาวเวลาจ่ายเงิน ค่าบริการต่างๆแทบทุกชนิด เงินกีบนะไม่รับแล้ว รับเป็นเงินบาทอย่างเดียว เลือกเงินบาทด้วยความยินดี แต่แปลกจริงๆ มารณรงค์ให้คนใช้เงินกีบ และจะเอาไปจ่ายค่าบริการต่างๆได้ยังไงบางคนก็บอกว่าโอ้โห นี่คือแบงก์ลาวออกมาตรการแบบนี้ สรุปก็คือจะเปลี่ยนแบงก์ใหม่ แล้วก็ให้ประชาชนให้ร้านค้าเนี่ยไปเปลี่ยนเอง และแบงก์เก่าไม่รู้ว่าเขาจะรับจนถึงเมื่อไหร่ แล้วมีกำหนดใช้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีรัฐลาวก็ไม่เห็นจะมีความจำเป็น ที่จะต้องออกมาประกาศแบบนี้เลย ทำไมต้องทำให้ประชาชนแตกตื่นด้วย หรือว่าเกรงว่ามูลค่าของธนบัตรรุ่นเดิมจะเสื่อมค่าไป ดีไม่ดีเนี่ยเงินกีบอาจจะเกิดปรากฏการณ์อะไรสักอย่างหวั่นจังเลยว่าธนาคารในลาวจะแตก เดี๋ยวทุกคนก็เอาเงินไปแลกพร้อมๆกัน เกิดความวุ่นวายอย่างแน่นอน แทนที่จะค่อยๆนำธนบัตรใหม่เข้าสู่ระบบ โดยแจ้งแค่ธนาคารและก็กระทรวงที่เกี่ยวข้อง แจ้งห้างร้านเอกชน ค่อยๆนำธนบัตรรุ่นเก่ากลับมาทำลาย แล้วก็แทนที่ด้วยธนบัตรรุ่นใหม่ แล้วหลังจากที่แบงก์กีบแบบใหม่มีการใช้งานมากขึ้นในธนาคาร ห้างร้าน ประชาชนในสังคมก็จะเริ่มชินแล้วก็เข้าใจกันเองแหละ ส่วนตัวเองบอกได้เลยนะ ว่าการเปลี่ยนธนบัตรใหม่ไม่ได้ช่วยให้ค่าเงินทางเศรษฐกิจสูงขึ้นเลย ในทางกลับกัน ถ้าเกิดควบคุมเงินเฟ้อไม่ได้ ระหว่างที่มีการทดแทนธนบัตรใหม่ในระบบการเงิน ก็จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยยิ่งสูงมากขึ้น เพราะว่ามีการพิมพ์ธนบัตรใหม่เข้ามาสู่ระบบนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนลาวเขาจะเข้าใจหรือเปล่า บางคนค่ะก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกเหนื่อยกับตัวเลขมูลค่าเงินกีบเหลือเกิน มีตัวเลขเยอะมากมายหลักล้านหลักร้อยล้าน สงสัยคงจะหมดราคาไปแล้ว ทำแบบนี้ดีกว่า ถ้าเงินกีบหมดราคา ลาวก็เป็นสมาชิกในสังคมอาเซียน ประกาศไปเลยว่ายกเลิกเงินกีบ แล้วลาวจะมาใช้เงินตราสกุลไหนในอาเซียน ก็ต้องเลือกเอาว่าจะใช้ค่าเงินของเวียดนาม ของเมียนมา ของเขมร ของสิงคโปร์ ของอินโดนีเซีย ของมาเลเซีย ของบรูไน หรือว่าของตีมอร์ซึ่งคงจะไม่ใช้เงินบาทไทยนะ แต่ว่าในประเทศไทยเงินทั่วโลกจะต้องแลกเป็นเงินบาทไทย เวลามาใช้ในราชอาณาจักรไทยเท่านั้น จึงจะสามารถใช้จ่ายในประเทศไทยได้ แต่ว่าคนลาวคงจะไม่เข้าใจในสิ่งนี้ คนลาวบางคนก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในลาวต้องถือกระเป๋าใบใหญ่ๆ หรือไม่ก็ต้องมีถุงสะพายใส่เงิน คือแบบว่าตัวเลขเนี่ยเป็นหลักแสนหลักล้าน แต่ค่าเงินนั้นน้อยเหลือเกิน ดูด้อยค่าในตัวเอง บางคนก็บอกว่าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ถือเงินกีบทำไมถึงไม่เปิดโอกาสให้คนที่มีเงินกีบที่ชำรุดแล้วก็ฉีกขาดนำไปแลกเป็นใบใหม่ได้เลยแบบเต็มมูลค่า ถ้าเกิดชำรุดไม่เกินสักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป เพื่อเป็นการหมุนเวียนเงินเก่าออกจากตลาด ซึ่งตอนนี้นะก็มีข่าวออกมาอีกข่าวหนึ่งบอกว่าแบงก์ชาติลาวเนี่ยเรียกว่าออกมาประกาศเตือนแบบปัจจุบันทันด่วนเลยว่าห้ามประชาชนพ่อค้าแม่ค้าไปตัดขอบธนบัตรเงินกีบรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ให้มีขนาดเท่ากัน เพราะว่าเป็นการปั่นป่วนแล้วก็เจตนาที่จะทำลายเงินกีบ รวมถึงเป็นการสร้างความไม่สงบในสังคมด้วย ถ้าเกิดใครทำแบบนั้นจะมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินคดีอย่างแน่นอน โดยมีการควบคุมการหมุนเวียนธนบัตรของสปป.ลาวนะคะที่เป็นเงินกีบ บอกว่าธนบัตรที่ถูกตัดขอบจะไม่สามารถนำมาแลกคืนได้ แล้วก็ไม่สามารถนำไปชำระค่าสินค้าและบริการในดินแดนของสปป.ลาวได้ โดยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิด หรือว่าเป็นการฉวยโอกาสในสังคม เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เจตนาทำลายเงินกีบ แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าห้ามใช้เงินกีบไปใช้กับพิธีกรรมทางศาสนา โดยการพับหรือว่าหนีบ แม้แต่ขีดเขียนข้อความลงบนธนบัตร หรือว่านำธนบัตรไปสร้างเป็นรูปทรงต่างๆ ที่เป็นสาเหตุให้ธนบัตรนั้นเสื่อมคุณภาพ หรือว่าฉีกขาดก่อนเวลาอันควร เพราะว่าจะเป็นการสร้างคุณค่าของเงินกีบให้สูงขึ้น แล้วก็จะต้องสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงทางการเงินให้กับสปป.ลาว ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะแบงก์ชาติลาวก็ได้ออกมาชี้แจงว่าคุณสมบัติของธนบัตรใหม่ เป็นธนบัตรที่ไม่มีขอบพิมพ์ด้วยกระดาษชนิดพิเศษ เพื่อป้องกันการปลอมแปลง ขนาดของธนบัตรรุ่นใหม่นั้น จะแตกต่างจากธนบัตรรุ่นเดิมประมาณ 3 มิลลิเมตร แต่ว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ บอกมีพ่อค้าแม่ค้าลาว แล้วก็คนลาวจำนวนมากออกมาร้องเรียนบอกว่าได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าธนาคารในลาวเนี่ยไม่รับฝาก แล้วก็ไม่รับธนบัตรเงินกีบที่ถูกตัดขอบ เพราะว่าถือเป็นธนบัตรปลอมอีกด้วยค่ะ เรียกว่างานนี้ใครไปตัดขอบธนบัตรก็แย่เลยนะแลกเงินคืนไม่ได้ เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ